ตัวผู้เล่นริมเส้นนี่ก็มีตั้งเยอะนะครับทำไมอาร์เซนอลถึงอยากได้ตัวโนนี่มาดูเอเก้เป็นชื่อที่แฟนอาร์เซนอลก็ร้องยี้แฟนเชลซีบอกว่ามาเอาไปเลยครับเอาละฮะทีนี้ก็ต้องคุยกันครับว่ามันมีเหตุผลบ้างหรือเปล่าครับว่าทำไมปืนใหญ่อาร์เซนอลถึงควรจะต้องคว้าตัวเขาคนนี้มาร่วมทีมให้ได้และวันนี้เกมเองหาเหตุผลบางอย่างมา support เรื่องนี้แล้วครับถ้าคุณอยากรู้ว่าทำไมอาร์เซนอลถึงต้องคว้าตัวโนนี่มาดูเอเก้ดูคลิปนี้ให้จบไปลุยกันในเกมเองละเลงข่าวครับ ดูเหมือนจะกลายเป็นลูกค้าคนสำคัญไปแล้วนะครับสำหรับเพื่อนร่วมเมืองลอนดอนอย่างเชลซีและอาร์เซนอลที่มีนักเตะมากมายย้ายกันไปย้ายกันมาระหว่าง 2 ทีมนี้ไล่ตั้งแต่แอชลีย์ โคล ปีเตอร์เช็ค คายฮาวเวิร์ด เกป้ารวมถึงรายล่าสุดอย่างโนนี่มาดูเอเก้ปีกที่แฟนๆเชลซีอาจจะไม่ได้ชอบเขามากนักแต่ก็ได้มามีข่าวพัวพันกับทัพปืนใหญ่อีกครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับมันก็เลยเกิดคำถามขึ้นมาว่าขนาดว่าแฟนเชลซีเนี่ยยังไม่อยากจะเก็บไว้ในทีมแต่ทำไมยอดทีมอย่างอาร์เซนอลถึงต้องการตัวเขาวันนี้เรามาไล่เรียงไปทีละเหตุผลครับข้อแรกสุดเลยครับเอามาแย่งตำแหน่งกับบูกาโยซาก้าแฟนปืนใหญ่อาจจะงงว่าทำไมทีมต้องสนใจคว้าปีกขวาเข้ามาด้วยนะครับก็ในเมื่อพวกเราเนี่ยมีบูกาโยซาก้าอยู่แล้วใช่ไหมแต่ความจริงก็คือนี่คือปัญหาที่แฝงอยู่ใน squad depth ของปืนใหญ่ครับคือตัว spare ทางฝั่งขวามันไม่มีคือมันมีแค่อีธานเอ็นวาเนรีแล้วก็ริสเนลเซนซึ่งพูดกันตามตรงนะครับคลาสเนี่ยมันไม่ได้ใกล้เคียงกับบูกาโยซาก้าก็เลยอาจจะเป็นคำตอบส่วนหนึ่งว่าทำไมอาร์เตต้าและบอร์ดบริหารยังต้องการมาดูเอเก้เข้ามาเติมเต็มเอาง่ายๆครับทุกวันนี้ซาก้าแบกฝั่งขวาอยู่คนเดียวแทบไม่มีใครมาแบ่งเบาเลยด้วยซ้ำนับตั้งแต่เขาขึ้นชุดใหญ่มาเมื่อปี 2019 ก็ลงเล่นยาวๆแบบไม่มีตัวสลับลงสนามแบบจริงๆจังๆสักทีซึ่งจะว่าไปนะครับก็เป็นแบบนี้มา 4-5 ปีแล้วจนซีซั่นล่าสุดเนี่ยเขาก็เริ่มโรยราจากการกรำศึกหนักทำให้มีการบาดเจ็บ hamstring ช่วงปลายปี 2024 แล้วก็ห่างหายจากการลงสนามไปเกือบ 20 เกม หรือประมาณ 99 วันตั้งแต่ปลายเดือนธันวาคมจนถึงสิ้นเดือนมีนาคมในปีถัดมาครับและปัญหามันอยู่ตรงนี้เนี่ยแหละครับมันไม่ใช่แค่ว่าซาก้าเจ็บครับถ้าว่ากันตามตรงนะครับฟอร์มของอาร์เซนอลเนี่ย drop ลงไปเลยครับในเกมที่ไม่มีซาก้าคือมันอาจจะมีเกมที่สะดุดเกมรุกทางฝั่งขวาหายไปบุกยังไงก็ไม่เฉียบคมเหมือนตอนที่มีซาก้าอยู่ในสนามพวกเขาก็อาจจะสร้างโอกาสได้แหละครับแต่ไม่มีคนมาทำจังหวะ1ต่อ1ทางขวาแบบที่ซาก้าทำได้มันก็เลยทำให้ลิเวอร์พูลเนี่ยฉกฉวยโอกาสทำแต้มแซงหน้าและคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกไปในที่สุดนี่จึงเป็นสาเหตุว่าทำไมการมีตัวสลับกันลงเล่นหรือแม้แต่ตัวที่มีความสามารถที่จะกดดันซาก้าได้จึงเป็นสิ่งที่อาร์เซนอลควรจะต้องมีในซีซั่นหน้าแล้วชื่อชั้นของมาดูเอเก้ก็ไม่ได้แย่อะไรนะครับพอเจาะเข้าไปในด้านของสไตล์การเล่นเนี่ยเขาก็เป็นปีกขวาโดยธรรมชาติแล้วก็ถนัดซ้ายเหมือนกับบูกาโยซาก้าชอบลากตัดเข้ากลางแล้วก็ยิงเองได้จ่ายบอลดีมี speed มีลูกเล่นซีซั่นที่ผ่านมาลงสนามให้เชลซีไปทั้งหมด 45 นัดรวมทุกรายการทำไป 11 ประตูกับ 4 แอสซิสต์ตำแหน่งหลักของเขาคือปีกขวาแต่ว่าสามารถโยกมาเล่นปีกซ้ายได้แต่ประสิทธิภาพก็อาจจะไม่ได้เท่ากันนะครับสถิติรวมทั้งซีซั่นเนี่ยยิง 80 ครั้งเข้ากรอบ 32 ครั้ง สร้างโอกาสได้ 32 ครั้ง สัมผัสบอลในกรอบเขตโทษคู่แข่ง 12 ครั้ง แล้วจุดหนึ่งที่น่าสนใจอีกอย่างคือมาดูเอเก้นั้นไม่ใช่แค่ตัว rotation แต่เขาสามารถเป็นคู่แข่งในตำแหน่งของซาก้าได้เลยด้วยซ้ำนะครับ เพราะถ้ามาแล้วได้ลงสนามจริงๆเนี่ยก็น่าจะความมั่นใจเพิ่มมากขึ้น และเขาก็มีสิทธิ์พัฒนาไปเป็นตัวหลักได้เหมือนกัน เพราะอายุก็แค่ 23 เท่านั้น ยังเติบโตได้อีกเยอะ แม้ว่าที่เชลซีฟอร์มของเขาอาจจะยังไม่ปัง เพราะต้องไปเบียดกับพวกโคพาเมอร์หรือเปโดเนโตในระบบที่อาจจะไม่ได้เข้ากับเขามากนัก แต่ถ้าย้ายมาที่อาร์เซนอลได้ในระบบที่ใช้ปีกขวาอย่างจริงจังในการขึ้นเกม ได้รับบทบาทที่ชัดเจน แถมได้โค้ชอย่างอาร์เตต้าที่ปั้นเด็กเก่งมากๆ ก็อาจจะเปลี่ยนชีวิตมาดูเอเก้ไปเลยก็ได้ มาดูแผนการเล่นกันหน่อยนะครับ แผนการเล่นของอาร์เซนอลเนี่ยทั้ง 4-3-3 หรือ 4-2-3-1 เนี่ยก็ยึดโยงกับการบุกทางริมเส้น หรือการใช้ปีกทั้งนั้นเลย และมันจะช่วยให้มาดูเอเก้นั้นสามารถแสดง performance ออกมาได้ง่ายขึ้น ยังไม่นับรวมถึงการประสานงานร่วมกับมาร์ตินโอเดกาทางฝั่งขวา ซึ่งต้องบอกว่าโอเดกาเนี่ยปล่อยบอลสวยๆให้กับบูโยซาก้าได้หลายต่อหลายครั้ง จริงๆ เกมรุกฝั่งขวาของอาร์เซนอลเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับโอเดกาแล้วก็บูโยซาก้าคือถ้าขาดใครคนใดคนหนึ่งเนี่ยนะครับมันก็จะเหมือนแบบแปลกๆหน่อยบุกไม่ได้ดุดันเท่า ทีนี้สิ่งที่อยากเห็นคือถ้าสมมติเป็นมาดูเอเก้เล่นกับทางด้านของโอเดกาล่ะมันก็อาจจะได้เคมีที่ดีแล้วก็แตกต่างออกไปก็ได้ท้ายซีซั่นที่ผ่านมาครับเกมรุกของอาร์เซนอลก็เริ่มจะตันๆอยู่บ้าง คือมันก็ดูออกอะครับว่าใครจะทำอะไรบอลจะไปทางไหน หรือใครจะเป็นคนจบโดยเฉพาะเวลาที่ซาก้าหรือมาร์ติเนลลี่ไม่ได้อยู่ในฟอร์มที่ดีหรือว่าโดนประกบปิดตายเนี่ยเกมรุกฝั่งริมเส้นของอาร์เซนอลก็แทบจะเงียบลงไปในทันที ความไหลลื่นความวูบวาบก็ลดลงอย่างเห็นได้ชัดพอเป็นแบบนี้ครับมองไปหาม้านั่งสำรองโอ้โหไม่มีใครเปลี่ยนเกมได้เลยมาดูเอเก้ก็เลยกลายเป็นอีกหนึ่งในจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญครับเพราะว่าเขาเนี่ยเป็นนักเตะที่เล่นด้วยความกล้าเขามีอีโก้ที่ควรจะใช้ในสนาม แล้วใช้มันได้เป็นอย่างดี คืออย่างน้อยๆเนี่ยเก็บไว้กับตัวกล้าเลี้ยงกล้าลากกล้าตัดเข้าในกล้ายิงจากมุมนั้นสไตล์การเล่นของมาดูเอเก้มันไม่ใช่แนวแบบที่จะพึ่งระบบขนาดนั้นนะครับไม่ได้เน้น pattern สำหรับตำแหน่งเชื่อมเกม แต่ว่าเขาคือตัวเปลี่ยนมิติเกม มันเป็นตัวแหวกตัวจี้เข้าหาตัวที่รับบอลแล้วก็พยายามจะลากแหวกกองหลัง 1-2 คน คือถ้าทำไม่ได้ก็หาทางจ่ายหรือว่ายิงให้ได้ ซึ่งบางครั้งเนี่ยเวลาเราเห็นการเล่นแบบนี้ก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันสร้างความปั่นป่วนได้จริงๆนะโดยเฉพาะเวลาเจอทีมที่มาตั้งรับลึกๆ แล้วบอลไม่สามารถไปต่อได้ ซึ่งอาร์เซนอลเนี่ยก็มักจะเจอกับสถานการณ์อะไรแบบนี้อยู่เสมออาร์เซนอลเป็นทีมที่เล่นสไตล์ครองบอลนะครับมีความแน่นในการต่อบอลมีความเป็นระบบสูงมาก แต่พอถึงจังหวะสุดท้ายมันยังขาดตัวที่สร้างอะไรนอกกรอบมาดูเอเก้ก็อาจจะเป็นตัวนั้นให้กับอาร์เซนอลได้ เป็นคนที่พร้อมจะเล่นนอกกรอบของระบบที่วางมาไว้ บางจังหวะอาจเสียบอลนั่นแหละมันก็เป็นข้อเสียเนาะหรือบางทีอาจจะดูฝืนไปนิด แต่ว่าในภาพรวมเนี่ยนักเตะแบบนี้ก็คือคนที่เปิดพื้นที่และสร้างโอกาสแบบที่ไม่มีใครคาดคิดได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเกมรุกของทีมมันก็น่าจะดูน่ากลัวขึ้นมาก ไม่ใช่แค่เพราะเขาเก่งครับแต่เพราะว่าเขาทำให้เกมรุกเนี่ยไม่สามารถเดาทางได้อีกต่อไปครับคู่แข่งจะเดาไม่ได้ว่าอาร์เซนอลจะบุกยังไงจะซ้ายหรือขวา จะเลี้ยงจะยิงจะตัดเข้าในหรือว่าโยนเข้ากลาง จะไม่ง่ายเหมือน pattern เดิมๆอีกต่อไปแล้ว เพราะฉะนั้นในการมองว่ามาดูเอเก้เป็นแค่ตัวสำรองของบูกาโยซาก้า อาจจะไม่ได้ถูกไปซะทีเดียวครับ เพราะถ้ามองในแง่ระยะยาวเนี่ยเขาอาจจะกลายเป็นคู่แข่งที่จริงจังของซาก้าได้เลย แต่ถ้าเขาพัฒนาได้จริงนะครับเขาจะเป็นแรงกระตุ้นชั้นดีให้ซาก้าได้รักษาฟอร์มการเล่นให้คงเอาไว้ตลอดรอดฝั่ง หรือถ้าวันไหนบุกโยซาก้าเจ็บจำเป็นต้องพักอาร์เซนอลก็จะมีคนที่ไว้ใจได้ในตำแหน่งปีกขวาเพิ่มเติม ไม่ใช่แค่พอทดแทนได้ แต่สามารถเล่นได้เลยครับ นี่คือประเด็นแรกครับ เราไปต่อที่ประเด็นที่2ครับมาดูเอเก้ค่อนข้างจะสนิทกับนักเตะอังกฤษดีอยู่แล้วนะครับ เวลาเราพูดถึงการย้ายทีมเนี่ย หลายคนจะโฟกัสไปที่แค่ฝีเท้าหรือว่าแท็กติกใช่ไหมว่าคนคนนี้เก่งพอหรือเปล่า จะเข้ากับระบบได้ไหม แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันมีปัจจัยอีกหนึ่งอย่างที่สำคัญมากเลยนะครับ นั่นคือเรื่องของความสัมพันธ์ในห้องแต่งตัว ซึ่งในเคสของมาดูเอเก้เนี่ยข้อดีที่หลายคนอาจจะมองข้ามคือเขารู้จักกับเพื่อนร่วมทีมชาติอังกฤษในทีมอาร์เซนอลอยู่หลายคนครับ เรื่องนี้สำคัญยังไง คือถ้าคุณมองเรื่องนี้เป็นเรื่องของการทำงานนะครับ สมมติว่าคุณย้ายที่ทำงานเนี่ยไปอยู่ในสังคมที่ดี มีเพื่อนที่รู้จักกันทำงานร่วมกัน sync กันสื่อสารกันได้ ทีมก็ไปได้ดีครับ แต่ถ้าสมมติคุณย้ายไปอยู่ในที่ทำงานใหม่ ปรากฏว่าโอ้โห ไม่ sync กันเลยครับทำอะไรก็ดูไม่ถูกใจกันไปซะหมด คุยกันคนละภาษาไม่สามารถสื่อสารกันได้ แน่นอนว่าเคมีในทีมก็ออกมาแย่ นี่แหละครับคือหนึ่งในจุดที่ผมว่าหลายคนไม่ได้มองว่ามันสำคัญกับการย้ายที่ทำงานของมาดูเอเก้เช่นเดียวกัน ซึ่งในเคสมาดูเอเก้ครับข้อดีตรงนี้เนี่ยนะครับมันมีอยู่เพราะว่าจริง ๆ เขาไม่ได้แค่เจอกันในแมตช์ระดับสโมสรเท่านั้นครับแต่พวกเขาเนี่ยเคยร่วมแคมป์ทีมชาติอังกฤษมาแล้วด้วยกันหลายครั้งโดยเฉพาะรุ่นเยาวชนไปจนถึงรุ่น U21 และตอนนี้บางคนก็ขึ้นมาทีมชุดใหญ่ด้วยกันแล้วด้วย คนที่เขาสนิทจริงๆ คือดีแคนไรส์ครับซึ่งในวงในจะบอกว่ามีความเป็นเพื่อนนอกสนามกันด้วยนะ ไม่ใช่แค่แบบรู้จักกันแค่ในแคมป์นะครับแต่คือคุยกันบ้างเห็นกันบ่อย แล้วก็รู้สึกสบายใจเวลาอยู่ด้วยกัน แถมแน่นอนว่าเขาก็ต้องรู้จักกับบูกาโยซาก้าอยู่แล้วเนาะจากการที่เล่นทีมชาติแล้วก็เจอกันในเกมลีกบางทีก็มีการแซวกันในสนามด้วยซ้ำครับนี่ยังไม่รวมถึงพวกนักเตะดาวรุ่งอังกฤษในทีมอย่างไมล์ลูอิสเคลลี่แล้วก็อีกหลายคนที่โตมาด้วยกันในระดับเยาวชน พอรู้จักกันมาก่อนแบบนี้ครับมันทำให้การย้ายเข้ามาของมาดูเอเก้ง่ายขึ้นเยอะ ไม่ต้องมานั่งเริ่มนับหนึ่งใหม่ในการเข้าห้องแต่งตัว ไม่ต้องใช้เวลาปรับตัวนาน ไม่ต้องเคอะเขินว่าใครเป็นใครจะพูดคุยยังไงดี เพราะเขาเข้ามาแล้วก็แทบจะเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มอยู่แล้วนะครับตรงนี้สำคัญมากครับกับทีมที่มีเป้าหมายจะลุ้นแชมป์เพราะเวลานักเตะเข้ามาใหม่เนี่ยแล้วไม่ต้องเสียเวลาในการปรับตัวมาก เกมในสนามมันก็จะถูกปรับให้ smooth ได้ง่ายยิ่งขึ้น อาร์เตต้าก็ไม่ต้องมานั่งเคี่ยวเข็นว่าไอ้นี่จะเข้ากับเพื่อนได้ไหม เพราะเพื่อนๆก็พร้อมจะ support อยู่แล้ว แล้วมันจะส่งผลต่ออีกมุมมองหนึ่งในสนามครับ มันคือการสร้าง sense เวลาเราอยู่ในเกมการแข่งขัน ซึ่งมันจะทำให้พวกเขา sync กันได้เร็วมากๆ เวลาเราเล่นแล้วรู้จักกันดี มันก็ส่งผลต่อการเล่นนะครับ เหมือนรู้ว่าใครจะวิ่งยังไงชอบได้บอลจังหวะแบบไหน เก็บไว้กับตัวหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ก็ว่ากันไป เวลาไปเก็บตัวหรือว่าซ้อมด้วยกันในนามทีมชาติเนี่ยสิ่งพวกนี้มันได้เรียนรู้กันมาก่อนอยู่แล้ว แล้วพอกลับมาเล่นในสโมสรเดียวกัน ทุกอย่างก็จะไหลลื่นไวขึ้นอะไรแบบนั้นแหละครับ นอกจากนี้ครับมาดูเอเก้ยังเป็นคนที่มีบุคลิกค่อนข้างเข้ากับคนง่าย ยิ้มเก่งร่าเริงแล้วก็ดูมีความมั่นใจ แต่ไม่ใช่แบบหยิ่งหรือว่าวางตัวไม่ดีนะครับซึ่งตรงนี้ก็เข้ากับบรรยากาศในห้องแต่งตัวอาร์เซนอลที่ตอนนี้เน้นความกลมเกลียวความสดใสและทีมเวิร์กเป็นหลักเนื่องจากว่ามีนักเตะอายุไล่เรียกันอยู่เยอะมากๆไม่แปลกใจครับว่าทำไมอาร์เซนอลถึงสนใจมาดูเอเก้มันไม่ใช่แค่เพราะสไตล์การเล่นแต่ว่านี่คือคนที่พร้อมจะเข้ามาเติมเต็มทั้งในสนามและนอกสนามนะครับไปกันต่อที่ประเด็นสุดท้ายครับอายุยังน้อยพัฒนาต่อได้ยาวๆครับถ้าพูดถึงมาดูเอเก้เนี่ยหลายคนอาจจะยังไม่ค่อยรู้จักหรือว่ารู้จักแค่ผ่านๆว่าเขาเป็นเด็กที่ย้ายจากลีกดัตจาก PSV เนี่ยมาอยู่กับเชลซีแต่ไม่ได้มีบทบาทโดดเด่นอะไรในทีมมากนักเห็นลงบ้างไม่ลงบ้างฟอร์มไม่เปรี้ยงปร้างเท่าไหร่แล้วพอมีข่าวอาร์เซนอลสนใจคนก็อาจจะสงสัยว่าเฮ้ยจะเอามาทำไมแต่ถ้าค่อยๆคิดค่อยๆไตร่ตรองเนี่ยนะครับจริงๆแล้วมาดูเอเก้คือตัวอย่างของนักเตะที่เรียกว่าเด็กยังมีของแบบครบเครื่องเลยนะครับตอนนี้มาดูเอเก้อายุ 23 ครับกำลังอยู่ในช่วงวัยที่นักฟุตบอลหลายคนเนี่ยยังไม่ได้ถึงจุดพีคเลยด้วยซ้ำบางคนเพิ่งเริ่มแจ้งเกิดบางคนยังหาฟอร์มเก่งไม่เจอมันเป็นช่วงวัยที่ต่อให้ยังไม่ได้เก่งที่สุดในวันนี้แต่ก็ถ้ามีโค้ชดีๆมีสภาพแวดล้อมที่เหมาะมีเพื่อนร่วมทีมที่ช่วยกันดึงศักยภาพออกมาได้เด็กแบบมาดูเอเก้จะสามารถพัฒนาแบบก้าวกระโดดได้ในเวลาไม่กี่ปีย้อนกลับไปก่อนมาอยู่กับเชลซีครับมาดูเอเก้เคยอยู่กับ PSV Eindhoven บอกเลยว่าตอนนั้นเนี่ยเขาไม่ได้เป็นแค่ดาวรุ่งธรรมดาแต่เป็นหนึ่งใน wonderkid ของลีกนะครับมีทั้งสปีดความเร็วทักษะเฉพาะตัวที่ยอดเยี่ยมเลี้ยงบอลได้ดีเล่นในพื้นที่แคบได้สไตล์การเล่นชัดเจนมากเขาชอบเล่นริมเส้นด้านขวาแล้วตัดเข้าข้างในเพื่อยิงหรือว่าจ่ายคล้ายๆกับที่บุกโยซาก้าทำอยู่ตอนนี้ซึ่งพอมาอยู่เชลซีปีแรกๆเขาก็มีโอกาสอยู่บ้างครับแต่ปัญหาคือช่วงนั้นทีมกำลังวุ่นมากเลยอาจจะมีการเปลี่ยนโค้ชบ่อยเข้าสู่ช่วงยุคใหม่ของทีมนักเตะในตำแหน่งเดียวกันก็มีเยอะโดยเฉพาะกับโคพาเมอร์ที่ฟอร์มก็แรงมากทำให้โอกาสของมาดูเอเก้นั้นถูกจำกัดด้วยอะไรหลายๆอย่างหรือหลายครั้งเนี่ยก็ถูกโยกไปเล่นฝั่งซ้ายที่เจ้าตัวก็อาจจะไม่ได้ถนัดบางนัดได้ลงบางนัดไม่มีชื่อมันเลยทำให้ภาพที่หลายคนเห็นคือเด็กคนนี้เหมือนไม่ได้มีอะไรโดดเด่นนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันอาจจะยังไม่ใช่จังหวะของเขาก็ได้ถ้ามาดูเอเก้ได้ย้ายมาอยู่อาร์เซนอลเขาจะได้กลับมาเล่นในตำแหน่งถนัดคืออาจจะเป็นปีกขวาหรือตำแหน่งอื่นๆก็ตามนะครับแต่ว่าแน่นอนละสิ่งที่เขาชอบทำที่สุดก็คือการเลี้ยงตัดเข้าในเพื่อยิงหรือหาช่องจ่ายเนี่ยผมว่าก็น่าจะได้ทำมากขึ้นและยิ่งอยู่ในมือของโค้ชอย่างมิเกลอาร์เตต้าที่พิสูจน์มาแล้วว่าเก่งมากๆเรื่องการที่จะปั้นและก็รังสรรค์เจียระไนเพชรเม็ดงามให้กับวงการคืออาร์เตต้าเนี่ยเครดิตดีนะครับเขาปั้นเด็กมาหลายคนสู่ระดับท็อปทั้งบูกาโยซาก้าทั้งมาร์ติเนลลี่เองหรือว่าเอ็ดดี้เอ็นเคเทียเพราะฉะนั้นเนี่ยบอร์ดบริหารเองอาจจะมองว่า ด้วยอายุที่ยังปั้นได้ของมาดูเอเก้แถมเป็นนักเตะอังกฤษอีกมันก็มีความสมเหตุสมผลว่าทำไมปืนใหญ่ถึงต้องคว้าตัวเขามานะครับพอมามองภาพรวมแบบไม่ bias ทีมไหนเลยเนี่ยถ้าว่าดีลนี้เกิดขึ้นจริงมันจะเป็นดีลที่ทุกฝ่าย win-win กันหมดเลยด้วยซ้ำนะครับเริ่มจากฝั่งอาร์เซนอลก่อนคือทีมของมิเกลอาร์เตต้าเนี่ยก็จะได้ผู้เล่นที่มีประสบการณ์ในพรีเมียร์ลีกเล่นในตำแหน่งที่ทีมขาดอยู่และยังอายุแค่23 ปีพัฒนาได้อีกไกลมากไม่ใช่แค่ซื้อมาใช้งานปีเดียวแล้วหมดสภาพแต่คือซื้อมาเพื่อลงทุนในระยะยาวเสริมความกลมกล่อมให้เกมรุกฝั่งขวาแถมยังสร้างแรงกดดันให้กับบูกาโยซาก้าต้องถีบตัวเองอยู่ตลอดเวลาเพื่อก้าวไปอีกขั้นหนึ่งต่อมาทางฝั่งของตัวมาดูเอเก้เองครับถ้าอยู่เชลซีต่อโอกาสลงเล่นก็อาจจะไม่ได้สม่ำเสมอเพราะต้องแข่งให้กับโคพาเมอร์เปโดเนโตเอเซวาว กิฟเทนโอ้โหอีกเยอะเลยครับแต่ถ้าเลือกย้ายไปอาร์เซนอลอย่างน้อยก็มีบทบาทที่ชัดเจนขึ้นครับได้ในระบบที่ชัดเจนและมีโอกาสกลับไปติดทีมชาติอังกฤษชุดใหญ่แน่นอนสุดท้ายครับฝั่งเชลซีเองก็ไม่ได้เสียเปรียบด้วยเพราะตอนนี้เนี่ยทีมมีนักเตะตัวรุกเพียบนะครับเยอะจนแทบจะจัดทีม2ชุดยังได้เลยการปล่อยมาดูเอเก้ก็ช่วยลดภาระเรื่องค่าเหนื่อยนักเตะและยังได้เงินจากการขายนักเตะอีกด้วยครับเชลซีซื้อเข้ามาประมาณ 28-29 ล้านสัญญา7ปีครึ่งลงบัญชีก็ประมาณสัก 3.86 ล้านปอนด์ต่อปีผ่านมาแล้ว2ปีเท่ากับเชลซีจ่ายไปในบัญชีแค่ 7.72 ล้านปอนด์ซึ่งจากเทเลกราฟล่าสุดเนี่ยรายงานว่าเชลซีนั้นต้องการค่าตัวมาดูเอเก้สูงถึง50ล้านตัวมาดูเอเก้เองก็ได้ให้ไฟเขียวแล้วด้วยแล้วก็ตกลงเงื่อนไขส่วนตัวเป็นที่เรียบร้อยแต่จนถึงขณะนี้ครับยังไม่มีการเจรจาระหว่าง2สโมสรอย่างไรก็ดีอาร์เซนอลก็มีความสัมพันธ์ที่ดีกับเชลซีมาโดยตลอดเนาะและเดี๋ยวนี้ก็อาจจะเกิดขึ้นได้หากเจรจากันตกลงกันดีๆค่าตัว50ล้านอาจจะดูแพงไปหน่อยลดลงมาได้ไหมอีกสักนิดนึงนะครับเพราะยังไงเนี่ยเชลซีก็กำไรอยู่แล้วนะครับผมว่าเป็นทางออกที่ดีของทั้งอาร์เซนอลมาดูเอเก้และเชลซีสรุปแล้วครับดีลนี้น่าสนใจครับถ้าเกิดขึ้นจริงเนี่ยน่าจะเป็นดีลหนึ่งที่น่าจับตามองเลยมันไม่ได้มีแค่เรื่องฝีเท้าครับแต่มันเชื่อมโยงกับเรื่องของโครงสร้างทีมขุมกำลังเชิงลึกสภาพจิตใจนักเตะและการวางแผนระยะยาวของทั้ง2สโมสรด้วยแฟนๆปืนใหญ่แหละครับชอบไหมครับนอนี่มาดูเอเก้อยากได้หรือเปล่าผมว่าแน่นอนเสียงแตกแน่ๆนะครับยังไงพอฟังคลิปนี้จบก็อาจจะทำให้คุณอยากได้มาดูเอเก้มากขึ้นหรือเปล่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันลองคอมเมนต์มาบอกเราหน่อยแล้วกันนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่ผมแนะนำให้คุณได้แบบไม่ต้อง hard sell เลยเพราะว่ามันเป็นของดีจริงๆมาดูเอเก้คุณอาจต้องลุ้นนะครับแต่ถ้าอันเนี้ยไม่ต้องลุ้นเลยข้าวเกรียบ PR Big Bag ครับมี4รสชาติมะเขือเทศกุ้งสาหร่ายและข้าวเกรียบ PR Big Bag หัวหอม sour cream รสชาติถูกปากคำเดียวไม่มีพอหาซื้อได้แล้วที่ 7-Eleven ทุกสาขาหรือจะ Delivery ผ่านแอปก็ได้นะครับช็อปออนไลน์ผ่านทาง Shopee ราคาเดิม20 บาทเท่านั้น
Who ready? We ready? Who ready?